สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub เริ่มไงดี step แรกเอางี้ถ้าเข้ามาใหม่ ไม่เคยดูรายการซุปมาก่อน อยากจะเป็นนักสะสม อยากจะเป็นนักลงทุน นี่เลยครับ ลิงก์ที่น้องเขาแปะไว้ให้ อันเนี้ยเริ่มไปดูนั้นก่อนแล้วมันจะบอกทุกสิ่งว่าควรจะเริ่มยังไง แต่ละช่องทางของซุปมีอะไรบ้าง อันเนี้ยจะช่วยคุณได้เยอะ 2 ถ้ายังไม่ได้ subscribe ฝาก subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ 3 ใครที่ดูมาแล้วจะรู้ว่าทั้งเดือนเนี้ยที่ถ่ายแล้วเอาลงคือเดือน 12 ทุกคลิปจะมีแจกของณจุดนี้มีแต่กล่องที่เป็น seal box คิดว่าคงจะแจกแต่ของเนี่ยเหมือนที่บอกเพราะฉะนั้นวิธีการถ้าใครที่ดูอันนี้เป็นคลิปแรกก็คือระหว่างคลิปไม่ใช่ตอนแรก ไม่ใช่ตอนท้าย ซุปจะถามคำถาม เพียงแค่ถ้าคุณดูจนจบแล้วตอบคำถามไม่ถูกพิมพ์มาในคอมเมนต์ 48 ชั่วโมงหลังจากที่คลิปลง น้องก็จะเอารายชื่อทั้งหมดไป random แล้วก็แจกเลย ถ้ายังไม่เคยดูคลิปอื่น หมดเดือน 12 แล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ทีเดียว random ให้ทีเดียวไม่ต้องห่วงถ้าคุณตอบมาแล้วเอ้ยทำไมยังไม่มีใครบอกว่าใครชนะยังไง ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวตอนท้ายของเดือนน่าจะเดือนหนึ่งมั้งครับ เดี๋ยวพอเดือนหนึ่งเราจะให้ดูชื่อผู้โชคดีทั้งหมด แล้วก็ไม่ต้องติดต่อมาเดี๋ยวน้องก็จะติดต่อไปให้ แล้วก็ส่งไปให้ที่ไม่ว่าจะเป็น NBA Hoop หรืออะไรที่เราแจกไปแล้วแล้วก็จะแจกต่อมา อันนั้นคือรายละเอียดทั้งหมดขอโทษถ้ามันยาวไปแต่พยายามจะอธิบายทุกคนเข้าใจ ในส่วนของวันนี้ตั้งแต่ซุปเรียกว่าเริ่มทำคลิปมาดีกว่า เปิดกล่องค่อนข้างเยอะ คอมเมนต์ที่ได้เยอะสุดที่เราจะเรียกว่า entry point หรือจุดเริ่มและกันอย่างเช่นพวก Match Attax ได้คอมเมนต์พวกนี้มาเยอะ จนในที่สุดได้มีโอกาสหมายว่าตัวทีมงานซุปเองน้องๆที่ออฟฟิศนี่แหละครับ ได้คุยกับทางคิดเซนคิดเขาก็เลยส่งมาเพราะนั้นเนี่ยซุปก็เลยตัดสินใจว่าจะทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับ Match Attax เหมือนที่ตอบคอมเมนต์ทุกคนเสมอตัวซุปเองยังไม่เคยเปิด Match Attax ที่มันเป็นเยอะๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยส่งมาให้เดี๋ยวจะมีสักประมาณ 4 เทปที่เกี่ยวกับ Match Attax และได้ข่าวว่าปีนี้มันมีของน่าลุ้นค่อนข้างเยอะเลยในส่วนของลายเซ็นของผ้าอะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นก็เลยจะเอามาลองทำดูขณะเดียวกันทางเราเองก็เลยไปซื้อ Match Attax มาในแต่ละคลิปที่เกี่ยวข้องกับ Match Attax ก็จะมีของแจกให้เช่นกัน ก็เลยเป็นที่มาว่าวันเนี้ยเดี๋ยวจะเริ่มที่นี่เลยเขาส่งมาให้แล้ว Match Attax Starter Pack ของ 2021-2022 เห็นปะจะใหญ่นิดนึง ซึ่งเหมือนที่บอก มันก็เลยเป็นที่มาว่านี่ให้ดูเขา bubble wrap มาให้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นของที่จะแจกก็จะเป็นเซตพวกนี้อาจจะมี 1 อาจจะมี 2 เดี๋ยวว่ากันอีกที แต่ว่ามีแจกแน่นอนในส่วนของ Starter Pack ขณะเดียวกันทางบริษัทเขาก็ใจดีส่งแพ็คมาเต็มเลย จะกระจายใส่ให้ไปด้วยซ้ำเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูด้วย ทุกคนจะได้เห็นว่าเป็นยังไง แต่ว่าหลักๆ ตัวซุปเองก็ไม่เคยเหมือนกันก็เลยอยากจะลองที่ Starter Pack อันนี้ก่อน ซึ่งนี่มันคือซีซั่นล่าสุดได้มีโอกาสไปศึกษาบ้างนู่นนี่นั่น ถ้าอ่านจริงๆ มันมีลุ้นลายเซ็นจริง ๆ ด้วยนะ เขียนอยู่ว่า real autograph included in the package ถ้าคุณดวงดีอะใครไม่รู้ พูดแล้วพูดอีกโชว์อีกรอบ ขนาดไอ้กล่อง Topps อะไรยังได้เมสซี่ได้ มันอยู่ที่ดวง เพราะนั้นอย่างน้อยการที่เขาเขียนว่ามีแปลว่าถ้าคุณดวงดีอ่ะคุณก็มีสิทธิ์ได้นึกออกไหมฮะ อื่นๆเขาบอกว่าได้2 Gold Limited Edition Card จากที่ซุปเริ่มสะสมมา สมัยก่อนเลยตอนเริ่มพานินี่นี่คือแบบเป็นหนึ่งเรื่องดีไซน์เรื่องคุณภาพของการ์ด Topps นี่แบบอะไร ช่วงหลังเอง Topps ไม่ว่าจะรุ่นไหนรุ่นถูกสุดถึงแพงสุด Topps มันไล่มาแล้วนะ ในหมู่นักสะสมคนไทยยังพูดกันเสมอว่าถ้าพานินี่ไม่ระวังอ่ะ Topps จะแซงให้ดูภายในปี 2 ปีเนี้ย อื่นๆมีอะไรครับ 32 page magazine game guide นี่มี checklist ให้ด้วย super size 2 player card 24 การ์ด แล้วก็ tactic card แล้วก็แน่นอน 2 Exclusive มา ทุกคนก็อยากเห็นแล้วเป็นไงซุปก็อยากเห็น ซุปไม่เคยเห็นเลยจริงๆลองเปิดดู เปิดยังไม่ได้เลย เรียนตามตรงนะครับ ไม่เคยเล่นเกมของ Match Attax ครับ เป็นในเชิงน่าสะสม ไหนดูซิเขามีอะไรให้ นี่เลย อย่างน้อยคุณได้แฟ้มนะแฟ้มสะสม นี่ให้ดูกันเลย Super Size Player Pitch น่าจะหมายถึงอันนี้ปะวะ โหเจ๋งว่ะ อ๋อ ไว้เล่นกันระหว่างสองฝั่ง โอเค โอเค เข้าใจละ ไว้เล่นกันได้ ให้ข้างหลังเจ๋งดีว่ะ เป็นโปสเตอร์ยักษ์ด้วยอ่ะ เออ เท่ดีเว้ยเผื่อใครยังไม่เคยเห็น เออ หรือว่าเดี๋ยวหมดโควิด ขอคิดดูก่อนอาจจะจัดทัวร์นาเมนต์ที่ร้าน เอาคน Match Attax มาเล่นมีแล้วนักสะสมรุ่นไหนมันก็เล่นได้หมดอะเออเออทุกคนคอยเตือนเลยนะ อาจจะจัดทัวร์นาเมนต์แข่ง good idea good idea checklist ให้เดา Look out for super rare card นี่ไงเขาจะมีผ้าเมสซี่นะ มีลายเซ็นวาร์ดี้ด้วย อย่างว่าอันที่เขาโชว์ Genuine Autograph Card Jersey Relic Card ให้สุดจะได้เลยปะวะเดี๋ยวใช้ดวงไปกับเมสซี่หมดแล้ววะ เห็นวันนั้นคุยกันคนที่สะสมมาว่าไอ้พวก die-cut ก็หายาก แต่เขาจะมี checklist ให้นะครับหมายความว่าเราสามารถดูได้เลยว่ามันมีการ์ดอะไรบ้าง มีราคา นี่ไงมันจะเขียนอยู่ Inter Milan Real Sociedad Tactic Card Gold Limited Edition ด้วย นี่ไง Available in Starter Pack นะ คือถ้าคุณอยากได้ Gold Limited Edition พวกเนี้ยคุณต้องซื้อ Starter Pack อุ้ยตกเลยยังไม่ได้ อ๋อ ไว้ใส่ในปก นี่นี่นี่เราลองทำตามขั้นตอน เปรียบเสมือนว่าเราเริ่มป่ะ นี่ by the way ซุปมีสมุดนี้เต็มเลยซุปเก็บ base card รุ่นเก่าๆไว้เป็นสิบสิบรุ่นเลย แฟ้มนี้เป๊ะเลย อ่ะ ใส่ให้เรียบร้อย Game guide มี game guide ให้ด้วยนะครับ ให้มันน่าเล่นเหมือนกันเนี่ย game guide เป็นภาษาอังกฤษ บอกได้เลยว่าทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นมันก็จะบอกวิธีการเนี่ยมันบอกแม้กระทั่งฉลาดดีเนาะเขาบอกวิธีการเล่น มีเรื่องแท็กติกด้วยอ่ะเนี่ยเต็มเลย ให้ดูได้ไปศึกษาได้ อันนี้ชอบคือนี่แหละไอ้พวก foil card พวกอะไรพวกเนี้ยนี่ genuine autograph card แล้วก็ jersey card มันมีจริง ๆ นะ ไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์ลุ้นนะ หมดยุคที่จะแบบแค่ได้ลายเซ็นดิจิตอลแล้วนะ นี่มันมีลายเซ็นจริง ๆ แต่ความจริงซุกคงไม่มีดวงไม่ใช่ดวงกับเมสซี่ไปหมดแล้ว แต่ว่าไอเนี้ยมันมีจริง ๆ เฮ้ย by the way สำหรับคนที่ไม่รู้ อันนี้คือซีซั่น 2021 2022 นะครับ เดี๋ยวคนถามว่าของซีซั่นไหน อันนี้คือ 2021 2022 นะ แล้วก็เหมือนที่บอกครับ สิ่งที่จะทอยทำให้ก็คือเดี๋ยวจะรีวิวพวก tin box mega box full box อะไรทั้งหลาย เดี๋ยวจะทยอยทำแต่ละอันด้วย เพราะว่าตั้งแต่เขาส่งมาแล้วเห็นว่ามันเจ๋งดีอ่ะ ก็เลยอยากจะลองมาทำดู เพราะนั้นเขามีสมุดให้หนึ่งเล่ม หมดแล้วนะทุกท่าน พูดเสมอ อันนี้ขอย้ำว่าในเชิงของนักสะสม ไม่ได้พูดถึงนักลงทุนนะครับ พูดถึงนักสะสมพูดเสมอว่าก่อนที่จะไปเริ่มเล่นเบรก ก่อนที่จะซื้อกล่องมาเปิดให้ลองหาอะไรที่ราคามันเบาหน่อย แม้กระทั่งบางทีเคยพูดเสมอว่าให้ซื้อการ์ดเดี่ยวๆมา สมมติเชียร์ใครก็แล้วแต่ให้ซื้อการ์ดเดี่ยวมาแล้วมาดูว่าเราชอบไหมเข้าใจว่าหลายคนถามซุว่าแล้วในส่วนของ Match Attax อาจจะเป็น good entry point ไม่ได้เหมือนบอกว่าไม่ได้ให้แบบว่าไปทุ่มซื้อแล้วแบบซื้อลอยๆถ้าเราชอบแล้วมันโอเค แต่มันเป็นการจุดเริ่มว่าเนี่ยสำหรับส่วนตัวอย่างเงี้ยไม่เคยจับต้อง Match Attax มาก่อน แต่ว่าพอเปิดแล้วแบบเฮ้ยนี่มันก็เก๋ดีว่ะมีแฟ้มให้ด้วย แค่เห็นนี่ปุ๊บอะในฐานะนักสะสมก็บอกหรือเราจัดกิจกรรมแข่งก็น่าจะมันดีฮาดี แล้วมันเป็นเลเวลราคาที่ถ้าจะเรียกว่า friendly หรือเข้าถึงง่ายก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วแถมใน starter pack ก็มีการ์ดมาให้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าได้อะไร เขาการันตี 24 ใบถูกไหมครับ ข้างหลังมันเขียนเลยครับ 12กับ12เป็น 24 แล้วก็เขาการันตี 2 Exclusive Gold กับ 4 Tactic Card ข้างหลังก็จะเขียนให้ผมบอกณจุดนี้รู้สึกว่าสิ่งที่ท็อปทำให้สำหรับ Match Attax คือค่อนข้างง่ายในการเข้าใจ แล้วก็ค่อนข้างง่ายในการที่จะเริ่ม เดี๋ยวจะลองเปิดซองพวกนี้ดูมาดูว่าได้อะไรกันมา นี่ top loader พร้อม sleeve พร้อมถุงมือก่อน ใครไม่รู้อาจจะได้ลายเซ็นสุดโหดก็ได้ถูกปะเมื่อคืนจับออกมาแล้วไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วออกเป็นการ์ดสุดโหด ได้ลายนิ้วมือไปด้วยซวยเลย เพราะนั้นการ์ดจะถูกจะแพง เราเป็นนักสะสม ถ้าคุณสะสมคุณควรจะมี supply ไว้ที่บ้าน supply คือ top loader แม่เหล็ก sleeve อะไรก็แล้วแต่บางทีคุณซื้อการ์ดจากคนมาแล้ว sleeve คุณแม่เหล็กเป็นรอย คุณจะได้เปลี่ยนตั้งโชว์ดูแล้วดีต่อใจล้วนๆ เราเริ่มที่ 12 ใบก่อนไหมแล้วเดี๋ยวจะเก็บไอ้ tactic card กับ Exclusive Gold ไว้ที่หลัง เพราะฉะนั้น 2 ซองเนี่ยเหมือนที่บอกเมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูเห็นไหมฮะ มันจะเขียน 12 12 ที่เขาการันตีว่าอย่างน้อยได้ 24 ใบ Free App Card ให้การ์ดมันดูดีว่ะทำเล่น มีอะไรวิ่งวับอยู่ข้างหลังด้วย การ์ดมันดูดีเนี่ย Captain Harry Maguire แมนยูฮัตสันโอดอยโทนี่ครูสให้การ์ดมัน not bad เลยทุกคน เอาจริงๆ การ์ดมันดูดีจิโอเรนา กัปตันอินซิเน่ นี่ค่ะโซซิดัด นอยเออร์ ซาพา ตา Goal Machine ได้จูดเบลลิงแฮมด้วยนะ อยากรู้ว่ามันใส่ RC กันไหมว่าไม่ได้ใส่ RC จะได้จูดนะมีจูดเบลลิงแฮม มี Topps Heritage นี่น่าจะเป็น Insert ดิมาเรีย แล้วก็ได้ Master and Apprentice อ๋อเหมือนดูโอนี่ว่า จอห์นนี่เอเวน เลสเตอร์ กับโทมัสนี่ไงเป็นแบบวิงวับ วิงวับเรา sleeve ไปสักหน่อยดีกว่า การ์ดดูดีเลยครับ อันนี้คือซองที่หนึ่งเดี๋ยว sleeve ไว้ให้ด้วยคุณได้เห็นว่าอะไรที่เป็น insert คงเอาเข้าสมุดแหละแต่ว่าที่ซุป sleeve ไว้เพราะว่าเดี๋ยวพอจะ recap เพราะว่ามันมีอะไรออกบ้างแล้วกลัวเดี๋ยวมันตกหรือมันเป็นรอยครับถ้าเอาเข้าสมุดก็ sleeve พวกนี้คงไม่ได้ใช้แต่ว่าณจุดนี้เนื่องจากเผื่อเกิดอะไรขึ้นมาฮะซองที่2ซึ่งมี12ใบเช่นกันนี่ครับ เวสต์แฮม เปรามาริคาโดเพเรราเดวิสันซานเชส เคิร์ตซาวา อาคูน่า โอ้โลโก้สโมสรน่ะ ปอโตโรมาเชสนี่ ได้ลายเซ็นด้วยนะแต่นี่มันเป็นไม่ใช่ลายเซ็นจริงนะ มันเรียกอะไรลายเซ็นดิจิตอล ฟรังกี้เดยอง midfield masterclass 100 Hundred Club เนมา แล้วก็อเล็กซานเดอร์ไอซัก ให้การ์ดแม่งดูดีว่ะ <laughs> จริงๆดูดีกว่าที่คิดไว้ถ้าภาษาในหมู่คนไทยคือมีการ์ดวิ่งวับด้วย Exclusive Card ซุปได้ เอ็งโกโลคันเต้ กับเมสันกรีนวูด โอ้โห Attack 87 เลยนะ Power Play 95 เลยเหรอ แล้วนี่คือ Tactic Injury Card Agent บวก5ล้าน VAR แล้วก็ Referee อันนี้คือเอาไว้เล่นเกม อันนี้คือ Limited Goal นั่นก็คือได้ครบ ตามที่เขาแจ้ง เจอมานั้นครับ เหมือนที่บอกในเชิงน่าสมที่ซื้อมาเปิดเล่นนึกออกไหมฮะแต่ว่าถ้าความจริงมันจะมีเรื่องของแอปเขาด้วยเรื่องของออนไลน์ด้วย เดี๋ยวว่างๆซุปจะลองศึกษาดูเพราะอย่างเงี้ยมันเห็นอยู่ว่าได้ 100 million app team กำลังมีไอเดีย เฮ้ยคำถามแจกรางวัลของอาทิตย์นี้ การ์ดที่ซุปเปิดมาเนี่ยอันเนี้ยของซีซั่นอะไรนะ ถ้ากลับไปดูซุปจำได้เมื่อกี้ซุปพูดไว้ว่านี่คือซีซั่นอะไรนะ แล้วพูดปีตึ๊ดตึ๊ดตอบเพียงแค่ว่าการ์ดในของซีซั่นไหน คอมเมนต์มาภายใน 48 ชั่วโมงที่คลิปนี้ขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะแจก 2 แพ็คที่ซุปเปิดเนี่ย หมายว่ามี 2 รางวัล 2 คนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทางบริษัทเขาส่งมา เดี๋ยวจะรวมพวกการ์ดไปให้เพิ่มที่เป็นเนี่ยเดี๋ยวซุปต้องดูเขาให้มาเท่าไหร่ซุปไม่ได้เก็บไว้เองไม่ต้องห่วงครับ มีเท่าไหร่เดี๋ยวจะกระจายแจกให้หรือในเทปหน้าๆเดี๋ยวก็จะใส่ไปให้ด้วย มันก็จะมีการ์ดแต่เหมือนที่บอกว่า อันนี้มันจะมีของ2ซีซั่นปนอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดเพราะดูจากสีว่ามันคนละสีกัน แต่นี่จะใส่ไปให้ด้วยกำลังคิดอยู่ว่าสงสัยว่างๆต้องลองซื้อมาเปิดฝึกวิชาเผื่อให้โดยเฉพาะถ้าจัดทัวร์นาเมนต์ที่ร้านเมื่อหมดโควิด จะได้ลงแข่งเขาด้วย น่าสนใจ เหมือนที่บอกคนพูดมาเสมอว่าอยากให้ทำวันนี้ทำให้แล้วแอบประทับใจนิดนึงตรงที่มันแปลกดี เอาจริงมันมีลูกเล่นอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นที่เปิดไป 2 ซองมันก็คือได้ซองนึงได้ base card 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ใบ แล้วก็ได้ insert น่าจะ 4 ใบก็จะเป็นประมาณนี้ ได้ 2 Limited Edition การ์ดถ้าเป็นแฟนแมนยูอย่างน้อยมันก็เป็นกรีนวูดนะ 2 ใบ แล้วก็ได้ Tactic Card 4 ใบ not bad ในส่วนของ starter pack อื่นๆ โชว์ให้ดูหมดแล้วว่ามันมีอะไรที่แถมมาบ้าง เหมือนที่บอกถ้าคนที่ยังอยากดูอยู่ว่าแล้วมันจะมีอะไรเพิ่มเติมซุปจะไล่เปิดทุกรุ่นที่เขาส่งมาให้ไม่ต้องห่วงครับ จะทำเป็นคลิปสับกันลงว่าเหมือนได้บอก ส่วนตัวถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เริ่มทำเพราะก่อนนี้ไม่เคยไม่ได้มีโอกาส แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับบริษัทที่เขานำเข้ามาเพราะนั้นค่อนข้างน่าสนใจ อย่าลืมตอบคำถามมีของแจกฟรี อย่าลืมติดตามคลิปอื่น อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากไว้ครับ ถ้าคิดจะเปิดการ์ดพวกนี้เองจะลงทุนอะไรแล้วแต่ ขออนุญาตทุกท่านศึกษาเยอะๆ อย่ารีบร้อนและเหมือนที่บอกอะไรที่ซุปพูดไม่ได้เป็นคำแนะนำให้ไปทำให้ไปลงทุนให้ไปซื้อแล้วแต่ศึกษาเองทั้งหมดทั้งปวงเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของตัวซุป แล้วก็ช่วงหลังที่พูดเสมอคือ อย่าให้เงินหรือกำไรสำคัญกว่ามิตรภาพของคนในวงการการ์ดนี่คือสิ่งที่อยากจะพูด ในส่วนของถ้าใครสนใจ product พวกนี้เดี๋ยวน้องก็จะใส่ไว้ในลิงก์ให้ที่ซุปสั่งมาแจกก็คือเข้าไปในลิงก์นี้เลยครับ ง่ายมากเข้าไปสั่งซื้อได้เลยไปลองดูเหมือนที่บอกไม่ได้เกี่ยวข้องกับซุปซุปไม่ได้นำเข้ามาไม่ได้อะไรเลยเพียงแต่ว่าได้มีโอกาสเอามาลองเปิดดูเพราะเป็นหนึ่งในคอมเมนต์ที่คนอยากให้ทำเยอะที่สุดสุดท้ายแล้วถ้ายังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ซุปด้วยนะครับผม คราวหน้าว่ากันใหม่ขอบคุณครับ